เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลงเจ้าดันน้ำแข็ง Premium กันดีกว่าโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราจะลงกันทั้งหมด100รอบเลยนะและที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้เขามีกิจกรรมในการลงเจ้าดัน Premium ด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน 1เรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด10เดือนตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ8บาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ NC0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด35บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเว็บของตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าของกิจกรรมที่เราจะต้องลงไปหาในดัน Premium กันในคลิปนี้เนี่ยก็คือเจ้าของกิจกรรมวันเด็กนั่นเองนี่โอ้โหบอกเลยว่าของที่เราจะลงหาเนี่ยก็คือเจ้าลูกอม candy สีแดงตัวนี้เลยนะโดยวิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายมากเพียงแค่เราตี monster ภายใน dungeon ที่เขากำหนดเนี่ยเราก็มีโอกาสจะได้เจ้าลูกอมตัวนี้แล้วนะแต่บอกไว้ก่อนว่าการลงแต่ละรอบเนี่ยบางรอบอาจจะไม่ได้เลยนะครับหรือว่าบางรอบโชคดีหน่อยอาจจะได้รอบละ 2-3 ชิ้นเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะซึ่งกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งสุ่มแล้วนะว่าเปิดมาจะได้ของดีหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเราสะสมตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเราสามารถนำมาเลือกแลกไอเทมได้เลยไม่ว่าจะเป็นไบออฟเนี่ยเป็นพวกกันแตกประดับเป็นนิกก็มีนะหรือว่าจะเป็นพวกถั่วต่างๆหรือว่ายา buff เนี่ยก็มีทั้งหมดเลยด้วยเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนนี่มาที่ Achievement นะครับแล้วก็ไปที่ dungeon เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาเลยแบบยาวๆครับผมเดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ยเจ้าดันน้ำแข็งนะครับนี่ตัวนี้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยตัว Premium นะผมลงไปทั้งหมด96รอบนะครับเดี๋ยวบวกเข้าไป100รอบเนี่ยเราต้องได้ทั้งหมด 196 รอบเลยนะ ต่อมาเรื่อง item drop กันบ้างดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจ้าดันพรีเมียมตัวนี้ในการลง 1 รอบเนี่ยจะใช้เพชรในการลงทั้งหมดรอบละ 700 เพชรเลยนะครับ100 รอบเนี่ยรวมแล้วคลิปนี้ต้นทุนอยู่ที่ 70,000 เพชรเลยนั่นเองนะผู้ชม ทีนี้ต่อมา item drop นะครับโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยเขาจะมี rune ประจำ dungeon ด้วยนะ นั่นก็คือเจ้า rune Final Damage Up แบบ PVE นะครับส่วนหินเจาะเนี่ยก็จะมีทั้งเจาะแดงด้วยแล้วก็เจาะขาวด้วย รวมไปถึงมอไซค์นะครับก็จะมีตั้งแต่ Blue RW3 ไปยัน PW5 เลยด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีในส่วนของ Orb of Ice ด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนสรุปของท้ายคลิปเนี่ยคิดว่าน่าจะได้มาดูราคากันเนี่ยแหละ ส่วนตอนนี้เนี่ยผมว่าเราไปลุย dungeon 100 รอบกันเลยดีกว่านะครับ Let's go.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> This world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลง dungeon ครบ 100 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะขาดทุนยับกันอีกแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าของ rare อย่างพวกหินเจาะหรือว่ามอไซค์เนี่ยไม่มากันแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเราไปดูรอบการลงดันกันก่อนดีกว่านี่มาที่ Achievement แล้วก็ไปที่ dungeon โดยตอนนี้เนี่ยรอบการลงดันเนี่ยก็บวกเพิ่มขึ้นมาเป็น196 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ต่อมาส่วนของ drop กันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าลูกอม candy เนี่ยผมได้มา61อันนะส่วนหินตีบวกนะครับเขาจะมาแบบเป็นเซตแบบนี้เลยนะซึ่งผมได้หินขาวเนี่ย217ก้อนนะครับแล้วก็หินแดงเนี่ย287ก้อนหินส้ม118ก้อนนะครับแล้วก็หินเหลืองเนี่ย77ก้อนนั่นเองนะผู้ชมรวมไปถึงเจ้า rune ประจำ dungeon นะครับเจ้าตัวนี้เลย PVE Final Damage Up นะครับได้มา1อันและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้เจ้า Orb of Ice นะครับประจำ dungeon น้ำแข็งเนี่ยมาอีก28อันด้วยนะครับโดยต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าหิน orb ที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย2อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ย้ำกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูราคาต่ำสุดกันดีกว่าโดยเริ่มจากหินบวกเหลืองนะครับตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เม็ดละ15 gem เลยนะส่วนอันต่อมาหินส้มเนี่ยอยู่ที่เม็ดละ8 gem นะครับและสำหรับเจ้าหินแดงเนี่ยตอนนี้ก็เม็ดละ15 gem เหมือนกันเลยแต่ที่เด็ดเนี่ยก็คือเจ้าหินขาวท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นมาเป็นเม็ดละ29 gem เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ต่อมาเจ้า rune เนี่ยครับก็โอ้โหเดี๋ยวนะราคาอยู่ที่อันละ 5,500 gem เลยท่านผู้ชมและสำหรับเจ้า Orb of Ice ตัวนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมราคามึงลงไปเหลือแค่อันละ37 gem oh my god เดี๋ยวนะทำไมมึงถูกขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูตัวอื่นก่อนนะเอาเป็นธาตุดินดีกว่าธาตุดินเนี่ยอยู่ที่เม็ดละ599นะตีไปเม็ดละ600 gem เลยเนี่ยครับจาก37 gem กลายเป็น600 gem แล้วก็สำหรับธาตุอื่นเนี่ยครับนี่อ่ะธาตุลมนะธาตุลมเนี่ยอยู่ที่เม็ดละ410 gem เนี่ยครับแล้วก็ ธาตุไฟเนาะธาตุไฟเนี่ยอยู่ที่เม็ดละ400 gem เนี่ยครับโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วทำไมอีธาตุน้ำแข็งมึงถูกขนาดนี้วะและเมื่อรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เงินอยู่ที่ 9,288 เจมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยก็คือ 70,000 เจมไม่เอามาลบ 70,000 ก่อนโอ้ถามจริงต้องเอามาลบให้ดูจริงเหรอเนี่ยโอ้ยกูขาดทุน50,000 กว่าโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่างานนี้นี่ยับเลยนะ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดันน้ำแข็ง Premium 100 รอบช่วงกิจกรรมนั่นเองนะครับและสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม